สวัสดีครับพี่น้อง พามาไหว้เสด็จกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ครับ ศาลพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ นะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่า แหลมปู่เจ้าครับ แหลมปู่เจ้า เขากรมหลวงครับ แหลมปู่เจ้าเขากรมหลวงครับก็จะ มาไหว้เสด็จ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ขอพรครับ ขอพรให้สำเร็จจาก หน้าที่การงานการเรียน วิวสวย อ้าวไปไหว้ก่อนแล้ว เดี๋ยวไปไหว้ก่อนไปแล้วค่อยมาถ่ายรูปไป อ่า นี่คือวิวครับ วิวด้านหน้าครับ นู่นมองไปไกลๆนู่นครับ ท่าเรือจุกเสม็ด อันนี้ปาก ท่าเรือครับ ตรงนี้เป็นที่ทิ้ง เศษของ ประทัดครับ ตรงนี้เป็นที่จุดประทัดในการ สักการะครับแก้บน ประทัด สักการะหรือแก้บนครับ เสร็จแล้วเศษของประทัดก็จะนี่ครับเป็นภูเขาเลากาครับ ประมาณบ่ายสองโมงยี่สิบห้านาทีครับ ตรงนี้เป็นจุด ถ่ายรูป แลนด์มาร์คครับผม แลนด์มาร์คถ่ายรูปครับ ครับ วิวสวยมากครับตรงนี้ เห็น ท่าเรือจุกเสม็ดอยู่ไกลๆนู่นครับเรือจักรีนฤเบศรจอดอยู่นู่นครับ ตรงนี้เป็นปากทาง มีเรือขุด เป็นปากอ่าวครับที่เข้าไปท่าเทียบเรือ เอาไปไป ไปดู ไปไหว้ไปไหว้ ไปทางนู้นก็จะมองเห็น นย นี่ศาลอยู่นี่ ข้างบนจะมีพระรูป อนุสาวรีย์ อันนี้เป็น กระโจมไฟครับ ประภาคาร ชุมพรเขตอุดมศักดิ์ นี่ครับ ประภาคารชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ตั้งอยู่บนยอดเขาแหลมปู่เจ้า ปากทางเข้าอ่าวสัตหีบนะครับสร้างขึ้นเมื่อ สองพันห้าร้อยสอง นี่ครับ เป็นประภาคารในการนำร่องของเรือนะครับ ด้านข้างนี่ก็จะเป็นโมเดล เรือกับอาวุธ ของ กองทัพเรือ นี่ครับ ที่แต่ละหน่วยก็จะนำมาถวาย องค์ท่าน
งู งู
อ๋อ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  <laughs> งู งูนี่เอามาทำ ทำอะไรเนี่ย เอามา อ่า ป้องกันลิงครับลิงจะกลัวครับ ก็จะเป็นโมเดลเรือรบ ต่างๆนี่ครับโมเดลเรือรบต่างๆ
นี่เรือสุโขทัย
เรือสุโขทัยอย่างนี้ นี่ครับ เรือบางระจัน เรือนเรศวร นะครับ นี่ครับ โมเดลรูปเรือต่างๆเราไม่ต้องไปดูที่ท่าครับมาดูตรงนี้ มันจะเป็นโมเดลเรือที่ เรือแต่ละลำก็จะ ทำโมเดลมาถวาย เรือหลวงปันหยีครับ เป็นเรือทัก หรือเรือลากจูงครับ เรือหลวงประจวบคีรีขันธ์ นี่น่าจะเป็นลำล่าสุด ลำล่าสุด ทางทางนี้ก็มีครับสองข้าง อันนี้ เรือหลวงแก้วพญาครับ เรือต่อสองสามหนึ่ง เรือตรวจการสองสามหนึ่ง เรือหลวงกระบุรี นี่เรืออะไร
บางปะกง
บางปะกงครับเรือหลวงบางปะกง เรือหลวงบางปะกงครับ เรือหลวงสุโขทัยครับเนี่ย นี่คือสุโขทัยครับ เรือที่ อับปางไปเมื่อ สองปีที่แล้ว เรือรัตนโกสินทร์ครับ เรือต่อเก้าเก้าห้า เรือใน การออกแบบของในหลวงรเก้าครับ ในหลวงรเก้าทรงออกแบบไว้ สี่สองสองจำชื่อไม่ได้ครับ จักรีนฤเบศรครับเก้าหนึ่งหนึ่ง ลำนี้ครับ นะ มันก็ มาดูจุดที่ทำการสักการะครับ มาตรงนี้ก็จะเป็นที่ สักการะแล้วก็ มาบูชาดอกไม้ครับมีดอกไม้ ตรงนี้นะครับ บูชาดอกไม้บูชาประทัดนะครับ แล้วจะมีรูป รูปหล่อบูชา มีเหรียญครับ
ครับ
เหรียญของพระองค์ท่าน
อยู่ตรงไหนครับ
เหรียญร้อยเหรียญร้อยปีตัวนี้ เท่าไหร่ครับ
เงินลงยาฟ้าใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
หมดแล้ว หมดแล้วครับ
หมดแล้วเหรอ
มีคนจอง
มีคนจองแล้ว ปกติเท่าไหร่
ปกติสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทอืม
ใช่
ผู้ชายภาษา
สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท เสร็จแล้วก็จะมาไหว้ตรงนี้ครับ อันนี้คือตรงที่
อืมห้องน้ำไปล้างห้อง
ที่สักการะ นะครับ จุดสักการะไหว้นะครับ ฝั่งนี้นะครับจะเป็น อ่าว เตยงามหรืออ่าวนาวิกโยธินนะครับ อีกด้านหนึ่งครับ ฝั่ง อีกฝั่งหนึ่งครับทางทิศตะวันตก นี่ครับจะเป็นอ่าวนาวิกโยธินครับ มองเห็นนู่นครับผาวชิราลงกรณ์ครับ นะครับ ก็จะมองเห็นหาดทรายเรียกว่าหาดเตยงามครับ เลยไปทางนู้นก็จะเป็นพัทยาครับ อันนี้คือ รอบๆนะครับพื้นที่ของ แหลมปู่เจ้านะครับ พอเราซื้อดอกไม้มาเสร็จนะครับบูชาดอกไม้มาเสร็จเราก็จะมาไหว้ อธิษฐานขอพรตรงนี้ครับจะมีป้าย คาถาบูชาเนี่ยครับคาถาบูชาพระองค์ท่านนะครับ เสร็จแล้วก็ขึ้นไปปิดทองบน นะครับศาลนะครับ บนศาลพระองค์ท่านครับอยู่ข้างบน ครับก็ขออนุญาต ลงไลฟ์ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบารมีของ เสด็จเตี่ยนะครับ พลเอกพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ปกปักรักษา พี่น้องทุกท่าน เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาดูนะครับ ขอให้ได้รับแต่ความสุขความเจริญ เจริญในหน้าที่การงานปรารถนาสิ่งใดก็ ขอให้ได้ นะครับ สมความปรารถนาครับ สวัสดีครับผม